สวัสดีครับ ก็พามาเล่นสล็อตนะครับ โคตรง่ายในค่าย Fun Gaming เว็บ LSM 99 นะฮะรายการจ่ายไม่ได้มีอะไรเลยครับสำหรับตัวนี้นะฮะ KC 777 นะฮะเนี่ยเอ้ย KC 77 ตัวเดียวนะฮะตอนนี้ก็เป็นตารางการจ่ายอะไรต่างๆนะแล้วผมมาเริ่มปรับ bet เลยฮะ เริ่มที่ 25 กับเงินทุน 500 นะครับไปแล้วมาดูครับว่าเวลาแตกมันดีไหมครับ ผมจะเริ่มปั่นที่ 50 รอบนะฮะดูดิว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ยังไงใครชอบอยากเล่นเกมสล็อตอย่าลืมนะฮะสำหรับเอเย่นของเรา LM 911 นะครับ ผมทิ้งไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปแล้ว ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงกันเลย แล้วก็ระบบฝากถอน auto ไม่เกิน 5 วินาทีเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ใครชอบเล่นแนวสล็อตนะ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะฮะเผื่อผมอัพคลิปสล็อตใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็จะได้มาดูกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่วงนะ มาหมดไปแล้วครับ เหลือ 300 มานะเสียงโคตรเล้าเสียงเพลงอ่ะโหสำหรับสล็อตนี้แต่มันแบบลายก็3คูณ3เองฮะ เป็นแนวตรงนะ เป็นสล็อตง่ายๆเลยตัวนี้ ใครที่แบบว่า อยากเล่นเร็วๆ ได้ง่ายๆ ก็ลองเข้ามาเล่นเกมนี้ดูนะครับ บนค่าย Fun Gaming อ้าว เข้า big win โอเคฮะ บวกเข้ามาแล้วครับ โอเค let's go แล้วฮะยังไงผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ผมไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ใครอยากเล่น add กันเข้ามาเล่นด้วยกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ไงผมขอตัวจบการรีวิวสล็อตตัวนี้ก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับผม
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.